กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ติดสังเวียนกับเอกชุมพรครับฝากมวยชอบเหมือนเดิมครับวันนี้เป็นหน้าที่การจัดของมวยไทยพันธมิตรจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยาหกแปดที่ เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปินะครับคู่แรกออกสตาร์ทหกโมงเย็นเหมือนเดิมครับเพชรไดมอนด์สิบเก้าซุปเปอร์แบงค์สิบเก้าปะตักทองคำสิบเอ็ด แปดเบอร์หนึ่งสิบเก้าน้องกิฟสามสองศิวกรสิบเก้าภูดาวต่อรองปาเกียวห้าสี่คู่แรกคู่เปิดหัวนะครับเพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์เพชรหนองบัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเคยชนะมาฝีมือรายนี้ในก็มีตั้งมีไล่แขนมีแทงสู้นะครับแต่นอกฝีมือมันจะดีกว่านะเร็วกว่า ไอ คิว หลักเหลี่ยมเฉลียวฉลาดไม่ธรรมดาชนะพยัคฆ์ทักษิณสอสศิวัฒน์ สามสิบมิยอหกแปดชนะพยัคฆ์ทักษิณย้ำแค้นอีกทีหนึ่งสี่สิงหาหกแปดที่เวทีปทุมนะครับสองฟอร์มหลังของเพชรไดมอนด์ส่วนน้ำเงินนันดินโยสอบุญมีฤทธิ์นะครับลูกศิษย์ของนายหัวดอนสุราษฎร์ สี่สิบเอ็ดจุดแปดลด ศูนย์จุดสาม นะครับคนสุราษฎร์ธานี ซ้อมสอบุญมีฤทธิ์อายุสิบหกปีน้ำหนักปล่อยสี่สิบสามอันนี้ก็ครบเครื่องนอกได้ในมี นะครับนอกเนี่ยดูจังหวะจะเป็นรองแต่ว่าในอ่ะเข่าในอ่ะในต่อในลูกบู๊ลูกสู้จะดูดีกว่านะครับมีแพ้เวลไฟรถสวยจ่าเจตสองสิงหาหกแปดอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายชนะน็อกยกสองล้างตาเวลไฟรถสวยจ่าเจตได้ยี่สิบเก้าสิงหาหกแปดที่ตะวันนาคู่นี้เรทอยู่ที่เพชรไดมอนด์สิบเก้าผมชอบเพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์ดูว่าตามทรงเอาฝีมือไปก่อนแต่ไปปลายนี่หน้าเสือแซงได้เข่าในของนันดินโยแซงได้ต้นๆตามทรงดูไปก่อนครับสิบเก้าดูหน้าเข้าก่อนไปที่เพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์ครับคู่สองซุปเปอร์แบงค์สอมณีวันมวยไทยนะครับหรือว่าซุปเปอร์แบงค์ค่ายสุรศักดิ์มนตรีหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับคนลำปางซ้อมอยู่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีที่ลำปางยี่สิบสองปีน้ำหนักปล่อยประมาณห้าสิบสามหลังๆก็มีพลิกแพ้น็อกยกสามเพชรมรกตสิทธิ์สองพี่น้องนะครับยี่สิบหกเดือนห้าหกแปดที่ตะวันนานะครับวันนั้นได้นับแปดก่อนแล้วตัวเองมาพลิกโดนน็อกครั้งสุดท้ายพลิกชนะน็อกยกสองเพชรอันวาสอเสกสรรครับหนึ่งกันยาหกแปดที่ตะวันนาบางกะปินะครับเจอกับศิษย์รักดาบสงทางหลวงหรือว่าวันเวหนึ่งร้อยสิบสองลดสองปอนด์ครับมีชนะ เอฟ วัน ตั้งแต่ปีหกห้าเลยนะแพ้น็อกยกสี่ฟิลพรันชัยตั้งแต่ปีหกห้านะครับแล้วก็ปีหกหกมาชนะน็อกยกห้าเพชรเอกสอจิตประเสริฐสิบห้าเดือนเจ็ดหกหกที่อ้อมน้อยหายไปนานเออหายไปนานดูว่าความต่อเนื่องสภาพร่างกายระบบหายใจอยู่ที่มุมแดงซุปเปอร์แบงค์สอมณีวันมวยไทยครับแล้วก็ดูว่าจังหวะฝีมืออืมจังหวะฝีมือแล้วก็ซื้อที่สภาพร่างกายครับคู่นี้ไปที่ซุปเปอร์แบงค์ครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับเบอร์หนึ่งสอสละชีพหรือว่ายอดกุมารปอปูนซิ่งกุมารทองปอปูนซิ่งเพชรน้ำหนึ่งดรบุญส่งเกิดล่าลูกเจ้าพ่อกุมภการคนเดียวกันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับเจ้าของฉายาหน้าพระลานหวานเจี๊ยบครับซ้ายเมืองหินอ่อนจากสระบุรีครับซ้อมอยู่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับสิบเจ็ดปีน้ำหนักปล่อย ห ห้าสิบแปด หลังๆก็ชกสร้างชื่อไว้ในรายการวันลุมพินีอืมมีน็อกยกแรกชาไทยบางแสนไฟท์คลับ และครั้งสุดท้ายมาแพ้ให้กับริฟดีนมาสดอร์หนึ่งสิงหาหกแปดที่วันลุมพินี ส่วนน้ำเงินฝีมือครับฉลามชนชอชมกลิ่นโหนงบางทรายชอห้าพยักร้อยสิบเจ็ดจุดแปดลดศูนย์จุดแปดซ้อมอยู่กับพี่โหน่งบางทรายที่ชลบุรีนะครับสิบหกปีน้ำหนักปล่อยหก ห้าสิบหกอ่าฝีมือครับเชิงชกสวยงามจุกจิกจังหวะสวยงามเคยชนะมาเคยชนะเบอร์หนึ่งมาเคยชนะเบอร์หนึ่งมาเจ็ดตุลาหกเจ็ดที่กองทัพอากาศก็เกือบปีละนะครับเกือบปีละช่วงหลังๆนี่ฉลามชนสิบเอ็ดไฟท์โอ้โหก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครเลยก่อนหน้านี้เก้าไฟท์ฟอร์มจากอาจารย์กอบนี่บอกไม่แพ้ใครเลยเพิ่งมาแพ้ไฟท์ที่สิบแพ้อีคิวซัง และครั้งท้ายมาเสมอพลัมสอสมหมายนะครับเนี่ยชนะมารวดๆเลยเพิ่งมาสะดุดแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งในสองไฟท์หลังนะครับเท่ากับว่าสิบเอ็ดไฟท์หลังนี่มีชนะเก้าเสมอทีมแพ้ทีมสำหรับฉลามชนนะครับคู่นี้ชอบเบอร์หนึ่งจังหวะอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่ผมว่าก็ไม่เยอะคุณๆนะครับแต่ว่าเรื่องของความคมของอาวุธหมัดซ้ายหน้านี่แหละช่วงหลังอันตรายขึ้นอาวุธเยอะขึ้นโดยเฉพาะการปรับสไตล์ไปชกในรายการวัน คู่นี้ไปที่เบอร์หนึ่งสอสละชีพครับ